ามต่อไปนะคะ ทำไมเราจึงถูกนินทาคะ
ทำไมเราจึงถูกนินทาครับโหง่ายครับ ธรรมดาครับ เป็นเรื่องปกติครับ การคุยกันของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปครับ เป็นการพูดคุยกันเพื่อ อ่าไม่ใช่เพื่อสนทนาหรือสร้างปัญญานะครับ สังคมที่คุยกันเรื่องปัญญาเนี่ยในประเทศ ที่ยังมีความ ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของปัญญาเนี่ยนะครับ ยังไม่ค่อยวิวัฒนาการไปมากเท่าไหร่ ผู้คนนะครับก็จะไม่ได้คุยเรื่องความรู้หรือเรื่องอะไรนะครับ คนเราก็จะคุยเรื่องอะไรครับ เรื่องของคนอื่นครับ การคุยเรื่องคนอื่นนะครับ เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ เพราะทุกคนก็อยากจะรู้ว่าใครดีกว่าตัวเอง หรือใครแย่กว่าตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้รู้สึกดีกับตัวเองนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรานินทาหรือพูดว่าอะไรใครเนี่ย มันทำให้เรารู้สึก ว่าเราเนี่ยก็ยังมีค่ากว่าคนเหล่านั้นนะครับ <laughs> ซึ่งในมุมมองเหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องปกติของปุถุชนครับ คนเรานะฮะมันเป็นการพูดถึงเพื่อนพูดถึงคนรักพูดถึงแฟนพูดถึงแม่บ้านพูดถึงพ่อแม่พี่น้อง และเราก็จะมีติดปลายนวมในการพูดถึงเขาในแง่ดีแง่เสียอย่างไรเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของการนินทาที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการนินทานี้เรียกได้ว่ามันคงไม่หมดไปจากสังคมนะครับ มันคงยังเป็นวัฒนธรรมหนึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในความเป็นมนุษย์ของคนเรานะครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยต้องการสื่อสารนะครับ แล้วการนินทาเนี่ยในสมัยก่อนนะครับ อาจจะเปรียบเปรยได้ว่าในสมัยอดีตเนี่ยการนินทาก็เหมือนกับการบอกข่าวของอีกคนหนึ่งให้อีกคนหนึ่งรู้นะครับ เพราะว่าในอดีตนั้นไม่ได้มีสื่อสิ่งพิมพ์มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้การเล่าจากผู้คนเนี่ยเล่าจากคนถึงอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือการนินทากันนี่แหละครับ ก็เหมือนกับการส่งข่าว แล้วมันถูกทำมาเป็นศตวรรษแล้วนะครับ เพราะมนุษย์สื่อสารกันมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการนินทาจึงเป็นสิ่งที่อยู่ในความเป็นมนุษย์ของเราทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีใครหนีพ้นนะครับ ถ้าตามศาสนาพุทธก็มีอธิบายไว้เลย เพราะว่าพระพุทธเจ้าเองก็ยังถูกนินทาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีใครหนีพ้นและเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะมีคนไม่ชอบหรือชอบนะครับ ก็ปล่อยเขาไปครับ เราแค่ทำตัวเราให้ดีที่สุดก็พอ ใครไม่ถูกนินทาเลย คงไม่มีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ